สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องศรัณย์ ชาแนลคือเก่าครับผม มา วันนี้ผมจะ มาพิมพ์ปกหรือว่าเฮ็ดปกเสื้อเชิ้ตให้เบิ่งเนาะครับเนาะ ขั้นตอนในการพิมพ์ แรกๆหรือว่าทำอิฐว่าเขาใส่อิหยังแหน่เนาะครับเนาะ การเฮ็ดปกเสื้อเชิ้ต มันจะมีเคมีคืออย่างที่ผมเคยถ่ายให้เบิ่งแล้วครับแต่ว่าผมบ่ได้พิมพ์ให้เบิ่ง มามื้อนี้ผมสิลองพิมพ์ให้เบิ่งเนาะครับเนาะว่ามันสิเป็นแบบใดมาเบิ่งกันเด้อเนาะครับเนาะมา ครับผม อันนี้ก็คือปกเนาะครับเนาะอันนี้เป็นผ้าปก ปกอันนี้จะเป็นเคมีเป็นผ้ากาว กาวแบบนี้ครับ แบบนี้อันนี้ผ้ากาวอันนี้จะเป็นผ้าข้อล่างอันนี้จะเป็นผ้า ผ้าปก กาวกาวติด อันนี้เป็นชิ้นปก เพื่อนๆครับ อันนี้ก็จะเป็น เคมีเนาะ เคมีหรือว่าผ้ากาวนั่นเองเนาะครับเนาะอันนี้ ผ้ากาวเอาไว้ติดปก ปกเชิ้ตอันนี้เป็นเป็นปกบนเนาะครับเนาะ ตัวนี้จะเป็นปกล่างหรือว่าข้อล่างเป็นผ้ากาวคือกันครับ ตัวนี้ก็จะมาติดกับผ้าตัวนี้ อันนี้เรียกว่าผ้าปกล่างเนาะครับเนาะอันนี้ก็จะมาว่างแบบนี้ แต่แต่ไอ้ปกบนนี่ผมติดเรียบร้อยแล้วครับ เพื่อพี่ๆน้องๆท่านใดที่ว่ายังบ่ทันได้เบิ่งหรือว่า ขั้นตอนการเฮ็ดปกเชิ้ตก็เฮ็ดกันแบบใดก็เลยจะมาเฮ็ดให้เบิ่งเนาะครับเนาะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมือ อันนี้เคมีข้อมือเอิ้นว่าผ้ากาว เป็นผ้ากาวข้อมือ ผ้ากาวก็สิมีหลายแบบเนาะครับเนาะ อันนี้ก็สิแบบอ่อนหรือว่านิ่มที่สุด บาง แล้วก็สิมีสามขนาดก็มีมีอ่อนแล้วก็มีหนาขึ้นอีกระดับหนึ่งแล้วก็จะมีเป็นผ้า อ่าเคมีเป็นเนต มีสาม สามแบบครับผม แต่ไอตัวนี้ผมพิมพ์เรียบร้อยนะครับเนาะอันนี้ปกบน อันนี้เป็นปกปกล่างหรือว่าข้อล่าง เดี๋ยวผมจะมาพิมพ์ให้เบิ่งเนาะครับเนาะว่าก็เฮ็ดแบบใด อ่ะมาเบิ่งกันด้วย อันนี้จะเป็น ชิ้นผ้าเนาะครับเนาะที่เอามาเฮ็ดเป็นปก อ่ะอันนี้คือปกด่างเนาะที่ผมได้บอกไปแล้ว ก็มาว่างเลยครับเนี่ย ว่างให้ผ้าระหว่างสองฝั่ง ให้มันเท่าๆกันครับผม แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือเตาต้องใช้เตาอันนี้ครับผม เตาอันนี้พิมพ์แต่ว่าถ้าเป็นงานที่ว่าส่วน อ่าจำนวนหลายๆครับจะบ่จะบ่ได้ใช้เตาอันนี้ ก็จะเป็นเตาพิมพ์โดยเฉพาะครับผมเอาใส่เที่ยวก็จะประมาณสิบชิ้น สิบชิ้นสิบห้าชิ้นเนาะครับเนาะแต่ว่าอันนี้ผมเฮ็ดให้เบิ่งเป็นตัวอย่างซื่อๆเนาะครับเนาะ อ่าเพื่อเพื่อพี่ๆน้องๆหรือว่าเพื่อนๆท่านใดที่ว่าเอ๊ะก็เฮ็ดปกกันแบบใดปก ปกอ่าปกเชิ้ตปกเสื้อเชิ้ต ข้อมือเสื้อเชิ้ตก็เฮ็ดกันแบบใดผมก็ไม่เฮ็ดให้เบิ่งเนาะครับเนาะมา อันดับแรกก็คือ เนี่ยวางเตาลงไปเปิดเตากะประมาณตัว ซี เนาะครับเนาะ เนี่ยวางลงไป นี่ติด เรียบร้อยครับผมเนี่ย เดี๋ยวผมเบิ่งให้เบิ่งอีกที่หนึ่งอ่าเป็นผ้ากาวมันจะมีสองหน้าด้วยครับเด้อ อันนี้มันจะเป็นฝั่งฝั่งกาวครับผม ฝั่งนี้บ่มีหยัง อันนี้จะเป็นฝั่งกาวเห็นเดือมๆนี่ครับ เนี่ย เบิ่งอีกชิ้นหนึ่งครับผม เนี่ย จะว่างคือเก่าครับผม เตาทับลงไปครับ ขั้นตอนที่สองเดี๋ยวผมจะโกบตรงนี้นะครับเนาะ โกบตรงหัวไอ้ เอิ้นว่าผ้า ปกล่าง ผมจะใส่แป้งอันนี้เนาะใส่แป้งเปียก อันนี้ผมโกบให้เบิ่งเป็นตัวอย่างซื่อๆนะครับ ว่าวิธีและขั้นตอนเฮ็ดแบบไรครับ เพื่อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอยากรู้ครับผม ใช้เตาคือเก่าครับผม คอยเล่นไปตามนี่โกบเข้ามา เปิดเตาค่อยๆครับผมบ่ต้องแห้งก็ได้ นี่ เรียบ เนี่ยเห็นบ่ครับ เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วครับ เนี่ย จากนั้นก็จะไปเดินเนาะครับเนาะไปเดิน เดินเดินหนีออกมา เราก็จะมาประกอบกับไอตัวตัวนี้ครับ ตัวปกบน ในการพิมพ์ปก ปกอ่าเชื้อเชิดปกบนปกล่างแล้วก็เคมี อ่า ข้อมือครับผมประมาณนี้เนาะครับเนาะ ก็บ่ได้ยากอิหยังมากมายนะครับเนาะการเฮ็ดอ่าปกเชิ้ต สำหรับท่านใดที่ว่าต้องการจะเป็นช่างเสื้อเย็บเสื้อเชิ้ตอันนี้เฉพาะเสื้อเชิ้ตอย่างเดียวเด้อครับเด้อเสื้อเชิ้ตหรือว่าจะเป็นแฟชั่น แฟชั่นผู้หญิงแฟชั่นผู้ชายก็เฮ็ดได้แต่ว่าถ้าเป็นผ้ายืดอันผมเฮ็ดบ่เป็นครับ <laughs> เสื้อยืดผมเฮ็ดบ่เป็น อันนี้ผมมาเฮ็ดให้เบิ่งเป็นตัวอย่างซื่อๆเนาะครับเนาะ ขั้นตอนในการเฮ็ดอ่าปกเชิ้ตเนาะครับเนาะ เอาเคมีมาประกบกับผ้าที่ว่าอันนี้ปกบนอันนี้ปกล่างเนาะครับเนาะที่ผมได้เฮ็ดให้เบิ่งอันนี้เป็น อ่าผมเอาความรู้มาแบ่งปันเด็กๆน้อยๆนะครับเนาะสำหรับท่านใดที่ว่าจะเป็น อ่าช่างเสื้อเสื้อเชิ้ตนะครับ เฉพาะเสื้อเชิ้ตอย่างเดียวเนาะครับเนาะอันนี้เสื้อยืดก็บ่ได้ใส่แบบนี้เนาะครับเนาะเสื้อยืดก็จะใส่อีกแบบนึงก็จะบ่ได้อ่าบ่ได้ใส่เคมีนี่สักอย่างนึงครับเสื้อยืดเนาะครับเนาะนี่เป็นการแบ่งปันความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับเนาะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝาก เพื่อนๆหรือว่าพี่ๆน้องๆที่ว่าเขามาเบิ่งนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมแหน่เด้อครับเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปมื้อนี้สวัสดีครับ